ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับบทเรียนนะฮะในโปรแกรมวิชา คอมพิวเตอร์ 56 นี้นะครับ ในบทแรกเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมที่ชื่อว่า Powerdirector นะฮะมุมขวาตรงนี้นะครับ Powerdirector เนี่ยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการตัดต่อนะฮะงานมัลติมีเดีย เช่น ตัดต่อภาพยนตร์ ตัดต่อเสียงทำสไลด์ต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่ความสามารถของมันก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราจะเริ่มเลยนะฮะในบทเรียนแรกนี้เราจะทำความรู้จักเกี่ยวกับหน้าตานะฮะเกี่ยวกับโปรแกรมเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนะฮะ เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆของโปรแกรม Powerdirector ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับในตอนเปิดโปรแกรมมาพวกเราจะเห็นว่า มันจะมีเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะมีภาพเป็นช่องนะฮะทุ้มเล็กๆตรงนี้นะฮะเป็นบางอันก็จะมีสกุลเป็น JPEG บางอันก็จะมีสกุลเป็น MP4 นะฮะนั่นหมายความว่าตรงไฟล์ที่เขาให้มาเป็นตัวอย่างนี้นะฮะจะมีทั้งเป็นไฟล์ภาพนิ่งและเป็นไฟล์ภาพยนตร์นั่นเองนะครับการทำงานของโปรแกรม Powerdirector นี้ก็คือเป็นการเอาไฟล์เหล่านี้นะฮะหรือไฟล์จากข้างนอกก็ได้นะครับไฟล์ที่เราถ่ายไว้นะฮะที่เราจัดเก็บไว้เองด้วยตัวเองเนี่ยถ่ายจากมือถือถ่ายจากกล้องต่างๆเนี่ยแล้วก็เซฟแล้วก็เอาเข้ามาทำก็ได้นะครับเหมือนกับเราตัดต่อภาพยนตร์ด้วยตัวเองได้เลยนะฮะหรือจะเอาจากคลิปที่ มีเนี่ยนะฮะมาประกอบกันด้วยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเป็นภาพบอลลูนนี้นะฮะ สกุลไฟล์คือ JPEG คุณคลิกค้างไว้แล้วคุณลากเข้ามาในนี้นะฮะลากเข้ามามันจะเป็น แทร็กอัตโนมัติให้มันอยู่ก็คือเป็น บรรทัดบนสุดเลยนะฮะบรรทัดบนสุดเราลากมาคุณคลิกวางตรงนี้ พอคุณคลิกวางเสร็จสังเกตว่าตรงนี้นะฮะจะมี สัญลักษณ์ที่เป็นฟิล์มเนี่ยนะฮะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของภาพถ้าตรงข้างล่างตรงนี้สัญลักษณ์ลำโพงก็คือไฟล์เสียงนั่นเองนะฮะสังเกตว่าถ้าเป็นไฟล์ JPEG หรือไฟล์ภาพนิ่งเนี่ยมันจะไม่มีไฟล์เสียงนะครับมีแต่ภาพอย่างเดียวนะฮะ ระยะเวลาของการเอามาวางเนี่ยนะฮะของไฟล์ภาพนิ่งเนี่ยมันจะขึ้นเป็น5วินาทีนะฮะ5วินาทีนั่นหมายถึงว่า แต่ละภาพนะครับที่เป็นไฟล์ JPEG เนี่ยมันจะมีเวลาการนำเสนอ5วินาทีนั่นเองนะฮะยกตัวอย่างครูเอาอีกภาพหนึ่งมาต่อกัน ครูกด stop ตัวนี้นะฮะ กด movie แล้วกด stop สังเกตว่าเส้นนะฮะเส้นไทม์ไลน์เนี่ย สีแดงเนี่ยนะมันจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะฮะตั้งแต่ต้นเรากด play ตรงนี้นะครับ play ตรงนี้ มันก็จะเล่น พอเล่นไฟล์แรกเนี่ย ครบ5วินาทีปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คำถามนะฮะก็อาจจะมีว่าแล้ว ถ้าเราต้องการให้ระยะเวลาของไฟล์ภาพนิ่งนั้น มีมากกว่า 5 วินาที หรือมีน้อยกว่า 5 วินาที เราจะทำอย่างไรนะครับเราสามารถทำได้โดยการหลายวิธีนะฮะเช่น สมมติไฟล์นี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันมีมากกว่า 5 วินาที ง่ายๆเลยครูคลิกเนี่ยนะฮะเอาเมาส์ไปไว้ตรงริมสุดของ ไฟล์ภาพเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นเป็นลูกศรสองหัวครูคลิกค้างไว้แล้วก็ดึง เห็นไหมครับ ระยะเวลามันก็จะขึ้น ตามที่เราต้องการเราลากไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ นี่ ไฟล์ที่2ลากมาชิดอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อย่างนี้แล้วแต่นะฮะนี่นะฮะอย่างนี้ก็ได้ การเล่นมันก็จะนานขึ้นนะฮะมันก็จะอยู่นานขึ้นสังเกตไทม์ไลน์ที่วิ่งเห็นไหมฮะไทม์ไลน์ที่วิ่งตรงนี้ มันก็จะอยู่นานขึ้น นะฮะ จนเล่นจนจบปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะ ค่อยเปลี่ยนเป็นไฟล์ต่อไปนั่นเองนะฮะ อันนี้คือวิธีแรก ในการย่อขยาย ระยะเวลา ส่วนวิธีที่2เนี่ยนะครับ วิธีที่2สมมติให้เหลือไฟล์เดียวให้ง่ายๆหน่อย วิธีที่2นะครับ ถ้าเราไม่ใช้การดันเข้าออกอย่างนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรในกรณีที่เราต้องการระยะเวลาที่มันค่อนข้างจะ ตรงนะอยากได้เวลาที่ตรงมากๆ เช่น ต้องการ 5 วินาที ต้องการ 6 วินาที 3 6.30 วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือต้องการเลขเป๊ะๆ เราจะสามารถ ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราคลิกเลือกไฟล์ตัวนี้ไว้ แล้วเราไปที่ตรงนี้ครับ รูปนาฬิกาเนี่ยนะฮะ รูปนาฬิกาคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น duration setting ใน duration setting ตรงนี้เราสามารถที่จะไปเลือกนะฮะส่วนของเสี้ยววินาที ส่วนของวินาที ส่วนของนาทีหรือชั่วโมง ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเลขมันมีทั้งหมดอยู่ 4 หลักเนาะเสี้ยววินาที วินาที นาทีแล้วก็ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าครูต้องการที่จะให้เป็น 7 วินาที ครูก็ไปคลิกตรง หลักของวินาทีแล้วพิมพ์เลข 7 เข้าไป ตรงเสี้ยววินาทีครูไม่ต้องการ ครูก็ใส่เลข 0 เข้าไป แล้วครูก็โอเค แล้วมาดูผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้เห็นไหมฮะ ครูขยายเลขไทม์ไลน์ให้มันใหญ่ขึ้น การขยายช่วงเลขไทม์ไลน์ช่วงไทม์ไลน์ให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยไม่มีผลต่อเวลาของไฟล์นะครับมันเพียงแค่จะดูง่ายขึ้นแค่นั้นเอง คราวนี้เราเอาเมาส์มาทาบปุ๊บเห็นไหมครับ ตรง duration ข้างล่างเห็นไหมฮะ ล่างสุดเลยมันเขียนว่า 7 วินาทีพอดีเป๊ะนะฮะนี่คือถ้าเราต้องการอะไรที่มันระยะเวลาที่มันพอดีเป๊ะๆหรือเที่ยงตรงมากๆ เราใช้วิธีคลิกไปที่นาฬิกา set duration ตรงนี้ได้นะหรือต้องการไวๆก็ คลิกลากอย่างนี้ได้เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ ถ้าเรา ได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพเนี่ยมาวางอย่างนี้แล้วนะครับต่อไป ยกตัวอย่างที่เป็น ไฟล์ภาพยนตร์นะครับไฟล์ภาพยนตร์เช่นสเก็ตบอร์ดตัวนี้คุณลากมาวางนะฮะลากวางเสร็จปุ๊บมาต่อตรงนี้นะฮะ พอลากวางต่ออย่างนี้เสร็จนะฮะจะสังเกตว่า ในไฟล์ของภาพยนตร์ไฟล์ MP4 ตัวนี้นอกจากมีไฟล์ภาพแล้วยังมีไฟล์เสียงอีกด้วยเห็นไหมฮะนี่นะฮะมีทั้งไฟล์ภาพและไฟล์เสียง ลองเล่นดูนะครับคลิกเล่นปุ๊บ เห็นไหมครับก็จะมีภาพด้วยมีเสียงด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้ ในกรณีที่สมมุติว่า เราต้องการที่จะแยกไฟล์ภาพกับไฟล์เสียงออกจากกันเช่นสมมุติว่าเรามี ภาพที่เราไปถ่ายจากสถานที่ที่ใดมานะฮะแล้วเราไม่ต้องการเสียงนั้น หรือนะฮะหรือเราถ่ายวิดีโอนะฮะ ในงานคอนเสิร์ตหรือเล่นดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะต้องการแค่ไฟล์เสียงไม่ต้องการไฟล์ภาพเราก็ทำได้นะฮะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวตัว ไฟล์ภาพนิ่งนี้ อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราลบเดี๋ยวครูจะลบไฟล์ภาพนิ่งตัวนี้ออกไปก่อนวิธีลบนะครับคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับไปที่ถังขยะ นักศึกษาสังเกตนะครับพอคลิกที่ถังขยะมันจะมีคำถามอยู่3ตัว ครับตัวเลือกตัวแรกครับ remove and leave gap ก็หมายความว่าถ้าเราคลิกลบเลือกลบตัวนี้ปุ๊บ ช่องว่างจะเกิดขึ้นนะฮะคำว่า leave gap ก็หมายความว่าเกิดช่องว่างตัวนี้เกิดขึ้นCtrl Z นี่ย้อนกลับ ถ้าเลือกตัวที่2นะครับ remove and fill gap ก็คือจะลบไฟล์ที่ต้องการแล้วก็จะเลื่อนไฟล์ที่2มาอัตโนมัติมาแทนที่อัตโนมัติลองดูนะครับ เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมไฟล์แรกโดนลบไปแล้วก็ไฟล์ที่2ก็เลื่อนเข้ามานะครับ ส่วนไฟล์ที่ส่วนวิธีที่3นะครับส่วนวิธีที่3เนี่ย ตัวเลือกที่3เนี่ย remove fill gap and move all clip มันจะเหมาะสำหรับในกรณีที่เรามีคลิปหรือมีอะไรต่างๆที่เอามาใส่ในงานเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะใส่ในงานตรงแถวเนี้ยนะฮะเยอะแยะไปหมดแล้วต้องการที่จะเลื่อนมันเนี่ยนะครับแล้วก็ให้มันเลื่อนไปทีเดียวเนี่ย ไปหลายๆไฟล์พร้อมกันเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ คราวนี้เราทราบไปแล้วนะฮะว่าการลบไฟล์เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกลบได้หลายอย่างไรบ้างลบให้ ไฟล์หายไปเหลือช่องว่างไว้ลบให้ไฟล์หายไปมีไฟล์เข้ามาแทนยังไงก็ได้นะฮะคราวนี้สมมติครูลบไป fill gap ไปเลย เมื่อกี้มาถึงที่เราคุยค้างไว้ว่าถ้าเราต้องการ แยกนะครับต้องการแยกเสียงกับแยกภาพออกจากกันนะครับทำอย่างไร อย่างนี้ครับให้เราคลิกขวานี่นะคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วมันจะมีคำสั่งนี้ครับ มีคำสั่ง link แล้วก็ slash unlink video and audio นะฮะคลิกเลือกเข้าไปครับ พอคลิกเลือกเข้าไปจะสังเกตเห็นได้ว่า มันจะมีนี่นะฮะจะมีเส้นแบ่งนะครับคราวนี้มีเส้นแบ่งระหว่างภาพกับเสียง นั่นหมายความว่าถ้าเรา สมมติครู เลือกซ่อนนะซ่อนภาพเนี่ยคลิกถูกตรงช่องเครื่องหมายถูกตรงนี้นี่ มันก็จะไม่มีภาพให้ มันก็จะมีแต่เสียง นะมันก็จะมีแต่เสียงออกมา ในขณะเดียวกัน ถ้า ไปติ๊กซ่อนเสียงแล้วลองเล่น เห็นไหมครับ ก็จะมีแต่ภาพไม่มีเสียงนั่นเอง หรือในกรณีที่ใครบอกว่า ต้องการเอามันออกไปเลยทั้งเสียงหรือภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไปคลิกเลือกเลือกที่เสียง แล้วก็ไปที่ถังขยะ แค่นี้เองนะฮะก็ได้ไฟล์ภาพมาอย่างเดียว เราก็สามารถที่จะไป ติ๊กเลือกที่ภาพนะครับ แล้วก็ไปเครื่องหมายถังขยะตรงนี้เนี่ยเพื่อออกมาเป็นเสียงเพียงอย่างเดียว เราเอาเสียงตรงนี้มาทำเป็นเพลงหรืออะไรอย่างก็ได้นะแบบเพลงประกอบภาพยนตร์อะไรต่างๆนะฮะต่างๆก็ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เอาไฟล์เดิมนี่แหละนะฮะ ถ้าในกรณีที่เราอยากจะมีการตัดทอนวิดีโอนะครับ มีการตัดทอนนั้น วิดีโอนั้นให้ อยู่ในช่วงที่เราต้องการ นั่นหมายความว่า มันมีบางช่วงเช่น สมมตินะช่วงหัวของวิดีโอเราไม่ต้องการ ช่วงกลางๆ ไม่ต้องการช่วงท้ายท้ายๆไม่ต้องการเราก็สามารถตัดลบเอาส่วนนั้นออกไปได้นะครับ ในการตัดทอนวิดีโอเนี่ยนะฮะมันเป็นคุณสมบัติหลักของโปรแกรมตัดต่อวิดีโออยู่แล้วนะฮะ อันดับแรก นะเมื่อเราลากไฟล์เข้ามานะไว้ในไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ก็คือตัวนี้นะฮะตัวที่เป็นแถบตัวเลขสีทองทองตรงนี้นะฮะไทม์ไลน์ตรงนี้มันจะมีหน้าที่ในการบอกระยะเวลานะฮะว่า ภาพนั้นขณะนี้เล่นไปถึงเวลาที่เท่าไหร่แล้วเห็นไหมฮะมันจะมีตัวเลขวิ่งอยู่นะครับมีตัวเลขวิ่งอยู่ ในไทม์ไลน์ตรงนี้จะเป็นหลักให้เราว่าให้เรายึดเอาไว้ว่า ต้องตัดในช่วงไหนเลขเท่าไหร่ เลขวินาทีเท่าไหร่เสี้ยววินาทีเท่าไหร่นะมันจะช่วยให้แม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับ ในการตัดวิดีโอเนี่ยนะครับตัดทอนวิดีโอเนี่ย ง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าครูจะมีโจทย์ว่าครูจะแยกเสียงเพลงออกไปก่อนนะแยกเสียงเพลงออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดตรงที่เป็นไฟล์วิดีโอแล้วเอาเพลงมาใส่เหมือนเดิมนะครูก็ไปคลิกขวานะอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะคลิกขวา ทำเหมือนเมื่อกี้ครับ แยกไฟล์วิดีโอกับไฟล์ภาพไฟล์เสียงขอโทษครับ ออกจากกัน ปุ๊บคลิกข้างนอกงานก่อนอย่างนี้นะฮะครูแยกมาอย่างนี้เลย แล้วครูก็ ทำการตัดสมมุติอันนี้สมมตินะสมมติว่าในช่วงต้นของวิดีโอเนี่ยครูไม่ต้องการครูเลื่อนมาถึงช่วงนี้ ตั้งแต่ต้นถึงช่วงนี้ครูไม่ต้องการครูทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆครูใช้วิธีอย่างนี้นะฮะก็คือ มันจะมีคำสั่งหนึ่งครับในเมื่อเราเลื่อนนะในขณะที่เราเลื่อนตัวไทม์ไลน์เนี่ยตัวเส้นของไทม์ไลน์เนี่ยมาถึงช่วงเวลาที่ต้องการละต้องการที่จะตัดออกนะฮะตัดช่วงหน้าตรงนี้ออกนะฮะ ครูก็ วิธีแรกก็คลิกขวานะฮะคลิกขวาที่ไฟล์วิดีโอนั้น แล้วก็มีคำสั่ง split ในขณะเดียวกันคำสั่ง split นี้จะมีคำสั่งคีย์ลัดอยู่ก็คือ Ctrl T นั่นเองนะครับเราลองคลิกที่ split ก่อน แล้วสังเกตดูเห็นไหมครับมันจะมีนี่เอาออกให้ดูนี่นะฮะมันจะมี รอยแบ่งอย่างนี้เลยนะครับพอเราแบ่งอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปคลิกเลือกส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วเราก็ ไป delete นะครับสมมติ fill gap ไปเลยเห็นไหมฮะ หรืออีกวิธีหนึ่ง เป็นคีย์ลัดเมื่อกี้เราก็ไปคลิกสมมติว่าอันนี้ไปได้ส่วนที่ต้องการจะเอาออกละนะฮะ ตัวนี้นี่นะฮะ เราก็ Ctrl T เลยครับ Ctrl T นะฮะพอ Ctrl T เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้อย่างนี้นะฮะ หรือจะ ไปคลิกอีกทีนึง Ctrl T อีก นี่เราก็ได้ช่วงเนี้ยนะฮะที่เราต้องการเอาออกแล้วก็ไป นี่นะฮะที่ถังขยะแล้วก็ไป fill gap ปุ๊บอย่างนี้ก็ตัดมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วเราก็สามารถเอาไฟล์เสียงจากไหนก็ได้นะฮะเข้าไปใส่ ถ้าไฟล์เสียงตรงไหนมันเกิน เราก็ไป ตัดได้นะฮะตัดออกได้อย่างนี้เป็นต้นนี้เนี่ยนะฮะแล้วเราก็ Ctrl T เหมือนเดิมหรือคลิกขวา split เนี่ยนะฮะ เลือกแล้วก็ลบไปอย่างนี้ก็ได้ครับก็ได้ ไฟล์ที่ตัดต่อแล้วนะฮะแล้วก็เสียงเพลงก็ยัง smooth อยู่เหมือนเดิมก็คือ วิ่งเสียงเพลงก็ ต่อเนื่องอยู่เหมือนเดิม อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็ สำหรับบทเรียนแรกนะฮะในการทำความรู้จักกับเครื่องมือหลักๆแล้วก็คำสั่งนะฮะเบื้องต้นของโปรแกรม PowerDirector นะฮะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะต่อกันในบทต่อไปในคราวหน้านะครับวันนี้ก็ลองไปทบทวนดูนะครับสวัสดีครับ